ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาติดแอร์ให้ลูกค้าครับ แอร์ 12,000 BTU ครับ ลูกค้าสั่งมาจาก Lazada นะครับ เลยมาติดให้ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลย ตรงนี้ Lazada ขายดีเนาะ ร้านส่งจะขายได้ไหมนะมัน เฮ้ย สวยงามอยู่นะ มาดูใกล้ดิ โอ้สีเทา โอเคก็แถมอะไรให้บ้างเนี่ย นี่ที่แขวนรีโมทวางไว้แล้ว รีโมทใบรับประกัน ผ่านโอเค อ่ะวางไว้ก่อน
สองดาวด้วยเหรอ
พอก่อน อ่ะต่อไปนะครับ มีของแถมมาก็สายไฟก็ต่อมาให้เลยนะ เหรอครับ มีท่อออกสองทาง แล้วก็สายไฟแถมมาอันนี้ต่อมาให้แล้ว ใส่เข้าเครื่องแผ่นเพจ แล้วก็คอยร้อน ร้อน คอยร้อนท่อ3และท่อ2ครับ เป็นคอยทองแดงนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย แค่คนท่อไม่มียางรองมาท่อทิ้ง แค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวทำการฉีดเลยครับ ช่างดุ่ยจัดให้ครับ